ครับ สวัสดีครับ วันนี้พบกับ Crypto Trader Thailand นะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาวิเคราะห์นะครับ แนวโน้มของเหรียญ ADA นะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราดูจากราคาณปัจจุบันในระดับ Time Frame Day นะครับ ราคาอยู่ที่ 36.11 นะซึ่งตรงนี้แอดมินมองว่าราคาบริเวณนี้เป็นจุดที่น่าสนใจนะครับ ก็เดี๋ยวเรา ดูจากบริเวณที่ ADA เคยทำ high เอาไว้บริเวณ 100 บาทนะครับ ตรงบริเวณนี้ราคามันย่อตัวลงมาจนถึงณจุดปัจจุบันที่เราอยู่เนี่ยมันอยู่ราคาราวๆ 36-35 บาท ตรงนี้มันก็ราวๆลบ อยู่ 63% นะราวๆ 63-64% ฉะนั้นตรงนี้มัน ถ้าเราเข้าสะสมหรือเราจะซื้อของตรงนี้นะครับ ก็ค่อนข้างจะ ไม่เสียเปรียบเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าเราเห็นว่าทาง ADA เนี่ยมันเป็นขาลงอย่างแข็งแรงเนี่ยลงมาเรื่อยๆเลย แต่บริเวณนี้มันเหมือนมีการเก็บของนะครับ บริเวณนี้เป็นจุดที่แนวรับตรงนี้สามารถรับอยู่นะครับ ซึ่งแอดมินมองว่าในกรณีที่มันเลวร้ายจริงๆ หรือแย่จริงๆเนี่ยเรามาดูตรง low เดิมนะครับ บริเวณ 31 บาทเนี่ย ราวๆ31 บาทเนี่ยจะเป็นจุด stop loss นะครับ ก็ถ้าเรารับบริเวณ 36-35 บาทมาเนี่ย แอดมินว่าน่าเวลาเราขึ้นไปเนี่ยจุดที่เราจะได้กำไรเนี่ยมันคุ้มค่านะครับ เพราะฉะนั้นแอดมินมองว่า upside เนี่ยมันเปิด นะมากกว่าของ downside ที่เราจะเจอนะครับ เพราะว่า downside เนี่ยเดี๋ยวเรา stop loss สั้นๆที่ 31 บาท นะในส่วน downside stop ไปแล้วนะ upside นะครับขึ้นมาได้เนี่ย ADA อาจจะขึ้นถึง 40 ขึ้นไปนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าบริเวณ 36 บาทเนี่ย 35 บาทที่เราจะรับบริเวณนี้สะสมบริเวณนี้ มันจะมีผลลัพธ์ที่ดี ยังไงนะเดี๋ยวเรามาติดตามต่อนะครับ แต่ส่วนตัวแอดมินเริ่มทยอยเก็บของบริเวณที่ 34-35 บาทมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่า จุด ที่จะพา ADA กลับขึ้นไปเนี่ย มันจะไปถึง 40 บาทหรือเปล่านะครับ ก็เดี๋ยวเรามาติดตามกันนะครับ เดี๋ยวอัปเดตกันเรื่อยๆนะก็จะรู้ว่า ADA เนี่ย สามารถขึ้นได้จริงหรือเปล่านะครับผม ก็เดี๋ยวเราย่อยไปดูระดับ time frame สั้นๆนะครับในระดับ time frame 1 ชั่วโมงนะครับ ครับในภาพ 1 ชั่วโมงเนี่ยเราเห็นว่ามันจะมีการ ฟื้นตัวขึ้นมานะครับแต่ว่าอาจจะมีแรงขายเกิดขึ้นบ้างนะในจุดบริเวณในระหว่างวัน ที่เริ่มขึ้นมาในวันนี้ก็จะเกิดแรงขายออกมา อาจจะเป็นแรงขายซึ่งยังไม่มากนักนะครับ ก็ในระดับ 1 ชั่วโมงเนี่ยแอดมินมองว่าก็ยังไม่ เสียรูปแบบใดๆนะครับหากจะขึ้นไปต่อได้ ส่วนในระดับ 4 ชั่วโมงเนี่ยแอดมินมองว่า เริ่มดูดีขึ้นนะครับ บริเวณที่จุดนี้ครับเป็นจุดที่มีการซื้อมีแรงซื้อเข้ามานะครับก็ทำให้ราคาของ ADA เนี่ยมันยังสามารถยืนราคาอยู่ได้บริเวณ 36 บาทนะครับ เพราะฉะนั้นดูแล้วแนวโน้มของ ADA นะครับก็ หากจะยืนบริเวณตรงนี้ได้แอดมินมองว่าควรจะกลับตัวขึ้นไปนะครับ ในราคาราวๆ 39-40 บาทเป็นจุด เป็นแนวต้านที่เราคาดหวังว่าเราจะได้เห็นราคาบริเวณนั้นนะครับ ก็ มีโอกาสนะครับ สำหรับ ADA ก็เป็นการวิเคราะห์แนวโน้ม ประจำวันนะครับ ซึ่งหากเราดูใน Time Frame ระดับ Time Frame Day มัน ตรงนี้มันค่อนข้างจะเป็นขาลงที่ เหมือนจะลงสุดแล้วนะครับตรงเส้นนี้เรามองไว้ว่า31ราวๆ31 บาทเนี่ยควรจะเป็นโลของรอบนี้แล้วนะครับ หากหลุด31 บาทนี่ก็จะต้อง stop loss นะครับ จุดนี้เป็นจุดสะสมนะครับ บริเวณสะสม โอเคครับวันนี้เป็นการ วิเคราะห์นะครับแนวโน้มของ ADA นะครับสั้นๆซึ่งหากกรณีทาง ADA จะกลับตัวเป็นขาขึ้นได้เนี่ย เทรนด์มันจะต้องเปลี่ยนนะครับซึ่งตรงนี้เรายังมองไม่เห็นเลยว่า ADA จะกลับตัวเป็นขาขึ้นแต่เรามองว่าตรงจุดนี้มันเป็นจุดที่น่า สะสมนะครับแล้วก็ ถือรอดูว่าสัญญาณ ในระดับ Time Frame Day เนี่ยมันจะมีแนวโน้มที่ดีขึ้นเรื่อยๆหรือเปล่านะครับ ตรงนี้เราต้องติดตามนะครับแล้วก็ต้องติดตามสภาวะตลาดนะครับ ตัว BTC เองก็เช่นกันนะครับหาก BTC เองเนี่ยยังลงต่อมันก็จะทำให้ ADA เนี่ยก็อาจจะต้องย่อตามตลาดนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้เป็นแนวโน้ม นะของเหรียญ ADA เดี๋ยวเรามา ติดตามอัปเดตกันอีกครั้งหนึ่งในวันพรุ่งนี้นะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับ ขอให้ช่วยแอดมินนะครับกำลังทำช่อง YouTube ใหม่นะครับก็ ยังมียอดติดตามไม่เยอะนะครับก็ขอเพื่อนๆ ช่วยกันกดติดตามเป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง Crypto Trader Thailand ด้วยครับผม ครับสำหรับวันนี้โชคดีในการลงทุนทุกท่านครับสวัสดีครับ